สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง กัน เอาละสำหรับยูโรนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ เมื่อวันศุกร์มันเบรกลงมาแล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์มันอยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่างที่ปักป้ายไว้เมื่อวันศุกร์ตราบใดที่ราคาโฮอยู่ใต้ Initial Resistance Zone อย่างที่ปักป้ายไว้ ว่าถ้าหากว่าเบรกแล้วโฮอยู่เหนือ Initial Resistance จะเป็น bullish เพราะฉะนั้นในทางตรงข้าม ถ้ามันยังโฮอยู่ใต้ Initial Resistance Zone การ break down มีสิทธิ์สูงที่มันจะสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไว้และคุ้นเคยดีอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี balancing breakout หรือ breakdown มันจะเป็นเทรนด์ในระยะสั้น ซึ่งเคสนี้นะครับเป็น balancing breakdown ยูโรจึงเป็น downtrend ในระยะสั้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ One Time Framing Down ใน Daily นะครับ ยังคงเป็นเช่นเดิมอยู่นะครับ แล้วตราบใดก็ตามที่ High ของวันก่อนหน้าไม่โดนเบรกนะครับ ก็คือเคสนี้ก็คือ High ของวันศุกร์อยู่ที่ ศูนย์หกสี่สองสาม ไม่โดนเบรกขึ้นไปด้านบน ใน Daily เราก็จะมี One Time Framing Down ไปตลอดนะครับ แต่ดูนิดนึง Weekly ยังเป็น Balance อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังมีสิทธิ์เห็น Buyer กลับเข้ามา Active เพียงแต่ว่าราคานั้นต้องลงไปต่ำมากพอนะครับ ด้านล่างเนี่ย เรามี Area ที่เป็น Target ของ Seller ซึ่งเป็น Poor Structure ที่ยังไม่โดนเคลียร์นะครับ นั่นก็คือที่ Naked V P O C ทั้ง สอง Level เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังมี One Time Framing Down ใน Daily อยู่ โอกาสก็จะสูงในการที่ยูโรนั้นจะกลับลงมาเคลียร์ Naked V P O C ทั้ง สอง Level แล้วหลังจากที่เคลียร์ได้แล้วนะครับ เราอาจจะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active อีกรอบหนึ่ง เพราะต้องไม่ลืม Weekly ยังเป็น Balance อยู่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับพาวดอลลาร์นะครับ เมื่อวันศุกร์ยังติดอยู่ใน Balancing อยู่ ก่อนที่ Euro Session จะเปิด แต่หลังจากตลาดยุโรปเปิดปุ๊บ เราเห็นพาวดอลลาร์นั้น break down ตามยูโรลงมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คุ้นเคยดีอยู่ Balancing Breakdown จะเป็น downtrend ระยะสั้น จากจุดนี้เป็นต้นไปนะครับ Daily Balance เปลี่ยนเป็น One Time Framing Down โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แน่นอนว่าจะเป็น downtrend ระยะสั้น แล้วด้านล่างก็เช่นเดียวกับยูโร เรามี Poor Structure ที่ยังไม่โดนเคลียร์ก็คือ Naked V P O C ทั้ง สอง Level และ Weekly ก็เหมือนกับยูโรคือเป็น Balance อยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเริ่มที่จะเคลียร์ Poor Structure เหล่านี้ออกไปได้แล้ว เราอาจจะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active อีกรอบหนึ่งก็ได้ไม่มากก็น้อย เพราะต้องไม่ลืม Weekly ยังเป็น Balance อยู่ นะครับ แต่ตราบใดก็ตามที่ราคานั้นยังลงไปเคลียร์ target ทั้งสอง level นี้ยังไม่ได้ การเทรด long side จะถือว่ามีความเสี่ยง เราควรหาจังหวะในการ short เท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ราคานั้น pull back กลับขึ้นด้านบนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับ เป็นไปในทางตรงกันข้ามกับยูโรแล้วก็ปอนด์ดอลลาร์นะครับ แต่ก็อย่างที่เตรียมการไว้แล้ว บอกไว้แล้วนานแล้วนะครับ Fail Breakout Pattern Target คือขอบล่างของ Balancing Area เพราะฉะนั้นตอนที่ราคานั้นลงไปถึงเมื่อวันศุกร์ เราเจอ Buyer กลับเข้ามา Active ที่นี่ทันที หลังจากที่ตลาดนั้น hit Target เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว Buyer เนี่ยยังสามารถเอาราคานั้นกลับขึ้นไปด้านบน และพยายามที่จะ break out ด้วย ขึ้นไปเหนือ balancing นี้นะครับ เพราะฉะนั้น fail breakout pattern จบไปแล้วเรียบร้อยครั้งที่ หนึ่ง แต่เราอาจจะเจอครั้งที่ สอง ก็ได้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันพยายาม แต่มันไม่สามารถ hold อยู่เหนือ หกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบสี่ ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เลเวลที่เราจะ monitor ในวันนี้นะครับ ก็คือที่ support ห้าสิบหก ถึง ห้าสิบเก้า นะครับ ที่ เอช วี เอ็น สองอันนี้เป็นหลักในฝั่ง support ตราบใดที่ราคานั้นยังโฮอยู่เหนือสองเลเวลนี้ยังมีสิทธิ์อยู่ที่ทองคำนั้นอาจจะกลับขึ้นไปพยายามเบรกขึ้นไปเหนือ balancing area นี้ก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกถ้าเบรกได้จริงจำเป็นต้องโฮอยู่เหนือ หกสิบแปด ถึง เจ็ดสิบสี่ ถ้ากลับขึ้นไปแล้วไม่เบรกติดอยู่ใต้ หกสิบแปด ถึง เจ็ดสิบสี่ เราอาจจะมี fail breakout pattern อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเริ่มเบรกกลับลงมาใต้ เอช วี เอ็น หนึ่งแปดห้าสาม นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น area แถวนี้ของทองคำเป็น short term inflection point ต้องจับตาดูให้ดีสำหรับ Bitcoin นะครับ ในที่สุดราคาก็เบรกออกจาก balancing สามสิบ วันได้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรที่มัน break down เพราะว่าอะไร เพราะว่า weekly monthly มันเป็น one time framing down อยู่ก่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พอมัน break down ลงมาปุ๊บ มันก็กลายเป็น downtrend ในระยะสั้น แล้วก็เปลี่ยนจาก balancing phase ใน daily กลายเป็น one time framing down ตาม weekly และ monthly ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเรียกว่า seller full control ก็คือ seller นั้น control ทั้ง สาม time frame แล้วตอนนี้การเทรด long side สวน momentum สวนเทรนถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากนะครับ ถ้าคิดที่จะเทรด ก็แนะนำว่าให้หา short setup เอาไว้น่าจะดีกว่า เพราะราคายังสามารถลงไปได้ตาม Market Structure ที่เราเห็นด้านล่างนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น Bitcoin ตอนนี้ Balancing Breakdown ตราบใดที่โฮอยู่ใต้โซนนี้ สองเจ็ดหกแปดสอง ถึง สองแปดสามหนึ่งสี่